โอเค สวัสดีครับ พรุ่งนี้เช้าวันที่ 1/1 24 เนาะ เราจะใช้เวอร์ชัน3 กันแล้ว ตอนนี้เราจะต้องการลบเวอร์ชัน2 นะครับ พอเรา X ยอด Z ยอดตอนเย็นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็อันแรกเลย เราลบ B พัดเมนูตัวนี้ก่อนนะครับ คลิกขวา โทษที อันนี้เป็น Windows 7 นะครับ คลิกขวา delete นะครับ ตอบ yes นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า ไปที่ start ตัวนี้นะครับ Windows 7 เนี่ยก็ start แล้วก็ all โปรแกรม แล้วก็ไปที่ start up นะครับ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ
เชื่อมโยง
ตัวนี้คลิกขวาครับ std control นะครับ คลิกขวา delete เหมือนกันนะครับ ตอบ yes โอเค จากนั้นเราต้องปรับหน้าจอนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะรองรับเวอร์ชัน3 นะครับ คลิกขวาตรงที่ว่างนะครับ Screen Resolution ตัวนี้ครับ คลิกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จากนั้นก็หน้าจอเวอร์ชัน3 มันต้องการขนาดหน้าจอใหญ่เท่ากับบนสุดเลยครับ 1366 นะครับ คูณ 768 นะครับ กดตกลงนะครับ โอเค Keep Change เมื่อกี้นะครับ แล้วลองเข้าดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ user ผมนะ user แต่ละคนก็ใส่ได้เลยนะครับ ให้ไปหมดแล้วอ้อตัวที8ตัว โอเค password ก็ 8 ตัว โอเค
โอ้เสียงไก่
มันก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยครับ ไม่มีการพับหน้าจอลงนะครับ พับหน้าจอลงไม่ได้นะ เวอร์ชัน3 พับหน้าจอลงไม่ได้นะครับ วิธีการออกจากโปรแกรมก็มีอยู่วิธีเดียวนะครับ กด Home 2 ครั้งนะครับ ปุ่ม Home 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 นะครับ ก็จะออกจากการขายให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปที่ 2 ในWindows 10 กับ Windows 11 นะครับ